ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นไฟฉาย Jetbeam นะครับ รุ่น RRT-2 RAPTOR นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นของ หลอด XML 2 นะครับ ไม่ใช่หลอด SST 20 นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่ากว่านะครับ ตัวนี้ค่าความสว่างสูงสุดของตัวไฟฉายนะครับ อยู่ที่600 เอ้ยไม่ใช่ 460 ลูเมน นะครับ ค่าความสว่างสูงสุดนะครับสำหรับไฟฉายตัวนี้นะ อยู่ที่ 460 ลูเมนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ลูกค้าใช้งานจนมันไม่สว่างนะครับ ติดแค่แสงหรี่ๆนะครับ มันปรับความสว่างอะไรไม่ได้เลยนะครับ โหมด strobe ก็ไม่ทำงานนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ผมก็ทำการซ่อมให้เรียบร้อยนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้ แล้วก็ปรับค่าความสว่างใหม่ด้วยนะครับ จาก 460 ลูเมนนะครับ เป็นค่าความสว่างที่ 1,000 ลูเมนนะครับ สว่างมาอีกเท่าตัวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองทดสอบแสงกันนะครับ ว่าสว่างกันขนาดไหน ตัวนี้จะมีสวิตช์ท้ายด้วยนะครับ อันนี้ผมสั่งเปิดไปแล้วเนาะ แล้วก็เป็น ปรับโหมดแบบวงแหวนนะครับ ปรับโหมดลูกเล่นแบบวงแหวนนะครับนี่ เปิดมาจะเป็นโหมด strobe ก่อนเลยนะครับ อันนี้แค่ strobe นะอันนี้โหมด low high ไม่ใช่ไม่โหมด high โหมด low นะครับ อันนี้โหมด low นะ อันนี้โหมด low นะ โหมด medium แล้วก็อันนี้ high นะครับ ตอนนี้ค่าความสว่างอยู่ที่ 3 โหมดนะครับ นี่ สว่างกว่าเดิมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมปิดแสง นี่นะครับ ลองส่องขึ้นหลังคาบ้านนะครับ ก็ สว่างอยู่ที่ประมาณ 1,000 ลูเมนนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีลูกเล่นฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ เป็นแบบ ปรับแบบวงแหวนนะครับ หมุน นะครับ หมุนได้เป็น strobe ได้นะครับ แล้วก็นี่ low medium high นะครับ ตัวนี้มีแค่3เขาเรียกอะไร มีแค่ 3 โหมดนะครับ นี่นะ ส่องเห็นหมาเลยอ่ะ นี่นะครับ ก็สว่างอยู่ที่ 1,000 ลูเมนก็ถือว่าสว่างกว่าเดิมแล้วนะครับ 1 เท่าตัวเลย นะ เป็นการโมค่าความสว่างเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ผลิตประสิทธิภาพของตัวไฟฉายได้มากขึ้น นะ แล้วก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ คราวนี้ก็ทดสอบเปิดไปแล้วนะครับ เปิดไว้ 10 นาทีนะ ก็ปกติ 10 นาทีนี่คือหมดแรงสุดนะครับ แต่จะทำแรงกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าระบบภายในมันระบายความร้อนได้ ยังไม่ดีพอนะครับ สว่างมากกว่านี้เดี๋ยว มันจะมีปัญหานะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับเจ้าไฟฉาย Jetbeam นะครับ รุ่น RRT-2 RAPTOR นะครับ ตัวนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว เตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของไฟฉายได้แล้วนะครับ ก็ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นนะครับ หรือจะโทรมาติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่เบอร์โทร 091-423-2399 ช่างมิ้นนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ